แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้อันนี้แหละเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเอาพันธุ์เนี้ยมาปลูก
อ๋อไอของมัน
เอาพอมันเนี่ยปลูกได้
ไม่ต้องซื้อพันธุ์ใหม่เหรอ
ไม่ต้องซื้อทำได้เดี๋ยวบอกวิธีการให้
รอ อ๋อ
ปลูกให้คล่องแล้วยังไม่ต้องสนใจเรื่องผลผลิตที่มันจะต้องสวยต้องดีก่อน
อ๋อ อ่า
เดี๋ยวพอได้แล้วพอเข้าใจแล้วค่อยเปลี่ยนพันธุ์
อ๋อโอเค
ได้ประมาณ 3-4 รอบเดี๋ยวบอกวิธีการให้ ไม่ต้องซื้อ
อ่า
เผลอๆพาเราดีกว่าเดิมรอบ 2จะดีกว่านี้
อ่า อ่า
อ๋อผมนึกว่าปลูกหลายรอบแล้วอันนี้แปลงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ อันนู้นมันน้ำท่วมไงก็เลยยังไม่ได้นั่นมันมีทางนู้นอีกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำใหม่
คนนี้ได้ถ้าหอมปทุมทำจริงทำดีๆทำได้นะได้ถึงตันไร่ละตัน2ตัน3
ได้อะ
ทำได้ถ้าเราไม่เน้นแบบเราเน้นอยู่แล้วนะสมมติว่าเราปลูกเอาง่ายๆให้คล่องอะทำได้แต่จะได้ผลผลิตสีสวยไม่สวยเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
ตอนนี้
เมื่อกี้คุยกับพี่ผมแล้วเดี๋ยวให้ไปดูไอ้เครื่องคัดข้าวอะไรข้าว
อ๋อได้ครับคัดข้าวเดี๋ยวบอกวิธีการคัดข้าวให้
เออ
พี่เลี้ยงหมูอยู่แล้วนี่
เออ
เอาข้าวไปให้หมูกินก็ได้
เออนี่ถ้าไม่มีผมก็ไปให้
ใช่มีเนี่ยข้าว
ถ้าไม่พอก็ไปซื้อ
ท่อนน่ะ
ก็ไปข้าวเออ
ข้าวนึ่งอ่ะไปข้าวท่าเนี่ยแหละหอมปทุมทั้งนั้นแหละ
รอ อ๋อที่มาห่างๆอะนะ
พรีเมียมมาตั้งเยอะเราปลูกเองในพรีเมียมมาอีกหมูกินนี่อ้วนตับเลยโอ้โห เมื่อก่อนผมไม่รู้ผมมารู้ตอนผมเลิกแล้ว
เหรอ
ผมปลูกข้าวตั้ง80 กว่าไร่ผมไม่เคยเอาข้าวให้ตัวเองมากินเลย
เหรอ
โง่ตั้งนานเราไม่รู้
เออ
เราไปซื้ออย่างเดียวจ่าย สมัยก่อนมันจ่ายเป็นจ่ายเคเป็นทุกๆ 2 อาทิตย์นะเออ
เป็นเดือนเดือนนะเป็นเดือน
เป็นเดือนเดือน45 วันนะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เคมาได้ <laughs> เดี๋ยวนี้ฟาร์มหมูนะ มันใส่หัวเลยดิ๊กๆเลยเดี๋ยวนี้เก็บสดขอไปเก็บสด
เนี่ยตรงนี้ลงได้เลยนะครับผมว่า